ครับสวัสดีครับสวัสดีครับคุณลุงคุณลุงชื่ออะไรนะครับ
ชื่ออุดมโพนอกครับ
อุดมพลนามสกุลครับ
โพนอกครับ
โพนอกอันนี้คุณลุงเป็นเบาหวานมาก่อนหรือเป็นไตมาก่อนครับ
เป็น เบาหวานแล้วก่อนแล้วมันเป็นไตครับ
เป็นเบาหวานนี่ประมาณกี่ปี
ประมาณ สิบปีมั้งครับ
คุณลุงเป็นเบาหวานประมาณสิบกว่าปีนะครับแล้วก็เป็นโรคไตมาแล้วเกือบสิบปีใช่ไหมครับ
ครับสิบปีครับ
ตั้งแต่ยังไม่รู้จักกันนะครับ
ครับ
เคยเคยเห็นคุณลุงนะครับเมื่อก่อนคุณลุงเป็นโรคไต
ครับ
แล้วเดินไม่ได้ใช่ไหมคุณลุง
ครับเดินไม่ได้
เดินไม่ได้แล้วก็
ครับ
คันทั้งตัวเลย
ครับ
แล้วก็เคยมากินยาที่นี่ประมาณกี่ปีแล้วครับ
สิบปีแล้วครับ
เคยกินยาที่นี่มาประมาณสิบปีแล้วนะครับ
ครับ
แล้วไม่ได้กินบ่อยไม่ได้กินต่อเนื่อง
ครับ
นานๆทีประมาณกี่ห่อที่จำได้ครับสองสามห่อใช่ไหมหรือยังไง
โอ้เป็นสิบหัวหอครับ
เป็นสิบห่อกินเป็นสิบห่อเลยนะครับแต่ว่าถ้าพอไม่ได้กินแล้วก็เกิดอาการคันแบบนี้
ครับ ครับ
ครับคัน พอเกิดอาการคันแล้วเป็นไงฉี่ยังฉี่ได้อยู่ไหมครับ
ฮะ
ยังฉี่ได้อยู่ยังเยี่ยวได้อยู่
ครับ
ครับยังเยี่ยวได้อยู่ แล้วมากินสมุนไพรแล้วดีขึ้น
ครับ
คุณลุงเมื่อกี้คุณลุงถามว่าถ้าไม่กินสมุนไพรแล้วเป็นไงคุณลุงว่ามีชีวิตอยู่ไหม
ยังไม่มีหรอกคือตายแล้ว
<laughs> คุณลุงว่าถ้าไม่ได้กินยาของอาจารย์สุชาติเนี่ยคิดว่าคุณลุงก็คิดว่าตายไปแล้ว
ครับตายแล้ว
คุณลุงนี้ก็ชีวิตน่าสงสารนะครับคุณลุงนี้เป็นโรคไตระยะสุดท้ายระยะฟอกด้วยนะครับแล้วก็แฟนเป็นคุณลุงเป็น
อืม เป็นเป็นมะเร็งครับ
เป็นมะเร็งเป็นมะเร็งที่ไปเข้าอะไรนะครับเข้าคีโมแล้วนะครับ
ครับสมุสาม
ใช่วันนี้วันนี้ผมก็จะให้สมุนไพรไปรักษาคุณแม่ที่เป็นมะเร็งด้วยนะครับแล้วก็คุณลุงที่เป็นโรคไตนะครับสองคนนะแฟนสองคนนะครับเป็นทั้งมะเร็งเป็นทั้งโรคไตด้วยกันเลยนะครับก็ได้กินสมุนไพรตัวนี้นะครับเป็นไพรยาต้มนะครับ กินแล้วอาการดีขึ้นจากที่คัน
คันครับ
แล้วกินแล้วคันไหม
ก็ไม่คันนะ
กินแล้วไม่คันไม่บวมน้ำ
ครับ
ไม่เหนื่อยเดินได้เมื่อก่อนมานี่เดินไม่ได้ต้องหิ้วปีกมาใช่ไหมครับ
ไม่มี เดินได้ ครับ
อพอกินสมุนไพรแล้วเดินได้ แต่ว่า คนที่เป็นโรคไตระยะฟอก
ครับ
ห้ามห้ามทานของฝาดของหมักของดองอาหารรสจัดเนื้อสัตว์ใหญ่ผักสีเขียวไม่ควรทานนะครับ
ไม่กินครับ
ดีแล้วนี่คือไม่ควรรับประทาน
ครับ
ไม่ใช่ว่าห้ามจากสมุนไพรนะทางแพทย์เขาก็ห้ามมาอย่างนี้อยู่แล้วนะครับ
กินแต่ปลาครับกับหมู
กินแต่ปลาไข่ก็ต้องกินแค่ไข่ขาวห้ามกินไข่แดง
ขาวขาวใครยังไม่กิน
นะครับอันนี้เป็นสมุนไพรยาต้มที่กินของ อาจารย์สุชาตินะครับ
ครับ
คือถ้าไม่กินคุณลุงบอกว่าคงไม่มีชีวิตอยู่จนทุกวันนี้แล้วเพราะว่าเป็นสิบใช่เป็นสิบปีแล้ว
ครับตายแล้ว ครับตายแล้ว
ตายแล้วคุณลุงลุงว่าคุณลุงตายแล้วแต่กินแล้วดีขึ้นเลย
ก็ดีอยู่
แต่ว่าคุณลุงก็ไม่ได้มาบ่อยนานๆมาทีนะครับนานๆคุณลุงจะมาเอาทีหนึ่งคือถ้า
ครับ
เมื่อพวกง่ายเวลาคุณลุงไปทานอาหารแล้วหลายๆอย่างหลายๆอย่างพอทานเข้าไปแล้วรู้สึกคันคันก็จะมาเอาครั้งหนึ่งพอพอทานสมุนไพรแล้วก็หายหายการคันรู้สึกดีขึ้นเดินได้
อืม
คือพูดง่ายว่าคน ชนบทนะครับจะกินทุกสิ่งทุกอย่างคือกินปลาแดกปลาร้ากินของหมักดองโดยไม่รู้ตัวพอไปโรคไตแล้วก็รักษาไม่ได้นะครับก็คือสำคัญเลยคือปลาแดกปลาร้าของหมักดองพยายามอย่ากินนะฮะแล้วก็พวกปิ้งย่างหมูกระทะพวกนี้ต้องต้องเว้นนะครับอย่ากินบ่อย
อืม ครับ ไม่ไม่ได้กินครับ
แต่สมัยก่อนกินทุกอย่างเลย
ผม กินทุกอย่าง
มีอะไรกินหมดหมักเค็มกินหมดทุกอย่างเลยแต่เป็นโรคแล้วก็ต้องควรงดควรระวัง
ครับกินหมด กินหมด แต่ ฟอกไตมานี่ผมไม่กินอะไรเลย
อ๋อครับ คุณลุงก็ต้องระวังนะครับว่าตอนนี้ค่าไตดีขึ้นแล้วก็
ครับ
ก็คุณลุงต้องรักษาวิธีการกินด้วยนะครับก็ควรทานอาหารให้ถูกต้อง
ครับ
นะครับก็ทานสมุนไพรก็ ต้มแค่พอเดือด
ครับครับ
นะครับใช้น้ำสองลิตรครึ่งต้มแค่พอเดือดทานเช้ากลางวันเย็นหลังอาหารสามเวลานะครับสมุนไพรนี้ก็สามารถ
ครับ
กินควบคู่หรือว่า กินอาหารเสร็จแล้วก็กินสมุนไพรตามได้นะไม่เป็นไรไม่มีผลข้างเคียงนะครับ
ครับ
ต้มแค่พอเดือดแค่นั้นเองครับ ใช้น้ำสองลิตรครึ่ง
ถ้าไม่ได้กินตายแล้ว
<laughs> ถ้าไม่ได้กินตายแล้วนะครับคุณลุงว่า
ตายแน่นอน
โอ้ใช่เพราะคุณลุงเนี่ยเป็นหนักตอนที่มาหานี่นั่งสารตอนที่มาหาตอนนั้นต้องหิ้วปีกมาเลยมาไม่ไหวนะครับเพราะว่าเหมือนอยากให้อาจารย์ดูให้มาตรวจว่าตรวจดูว่าเป็นยังไงนี้สามารถรักษาได้ไหมเงี้ยพอกินแล้วก็รู้สึกดีขึ้นเลยใช่ไหมครับ
ครับ
เนี่ยก็คือการกินสมุนไพรกินอย่างถูกวิธีรู้รู้เรื่องสมุนไพรนะครับใช้ให้ถูกต้องก็ไม่มีผลข้างเคียงอยู่แล้วนะครับสมุนไพรของอาจารย์สุชาติเป็นสมุนไพรที่ช่วยรักษาโรคไต
ครับ กิน <coughs> กินแบบคุณหมอสั่งแล้ว
ใช่กินแบบสั่ง นะครับงั้นก็ขอให้คุณลุงสุขภาพแข็งแรงดีขึ้นนะครับวันนี้ก็จะให้
ครับ
เอาให้แม่บ้านไปด้วยเพราะแม่บ้านเป็นโรคมะเร็ง
ครับ
ทำไมแม่บอกผมว่าเป็นโรคมะเร็งเพิ่งเพิ่งเพิ่งยังไง
เพิ่งเพิ่งเป็นได้ปีนี่แหละผมเพิ่งเพิ่งมา
อ๋อเพิ่งเป็นที่ปีเพิ่งมา
มาเอายาข้างหนึ่งแล้วนะผม
เพราะว่า
หมอหมอมาอยู่
ปีหนึ่งแล้วเพิ่งมาเอาเนี่ยปีปี
ไม่ใช่สามสี่สาม สามสี่เดือนเนี่ย
สามเดือนที่แล้วใช่ไหมเอาครั้งหนึ่งห่อหนึ่งครับสามเดือนแล้วมาเอาห่อหนึ่งอย่างเงี้ย
สองสองห่อครับ
ออกสองห่อครับ
เออ
ก็ตอนนี้ถ้า
ไอ้คุณวันวันนั้นคุณหมอมาอยู่อยู่กับคุณแม่
ครับโอเคครับผมก็วันนี้ก็ก็จะให้สมุนไพรไปต้มกินนะครับครับผมสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ